มาหาหมอ ที่กลางหมู่บ้าน อากาศตอนนี้ สิบเอ็ด องศาค่ะ นี่คือสวนหย่อมของหมู่บ้าน บริเวณนี้จะเปลี่ยนดอกไม้ทุกปีนะคะ แล้วก็มุมโน้นไปดูซิ อีพ่อใหญ่ที่ไปรับเอาอาเซเลียจากเรา บอกว่าจะมาปลูกไว้ที่นี่ นี่ค่ะ สวนหย่อมที่พูดถึง นี่เป็นดอกแอปเปิลดอกไม้ยังไม่บานทั้งหมดนะคะ ตอนนี้นะ เป็นช่วงปลายสปริง ดอกไม้หน้าร้อนกำลังจะมา ทิวลิปยังไปไม่หมดนะคะ ทิวลิปสีขาว พุ่มนี้เป็นฮีบี ไอ้สีเหลืองนั้นจำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้เยอะเลยอะไปอยู่เมืองไทยหนึ่งปี จำชื่อดอกไม้ไม่ได้ เยอะเลย อันนี้วิเจลา วิเจลา สวยๆ อันพุ่มนี้จะเป็นดอกสีเหลืองๆมุมนั้นมีคุณป้าสองท่านนั่งอยู่นะคะ ดอกไม้หน้าร้อนยัง ยังไม่มา อันนี้เป็นดัฟโฟดิลที่ เขาตัดดอกออกทิ้งไปเพราะว่า ต้นจะได้ส่งพลังงานไปเลี้ยงที่หัวนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยดอกแห้งทิ้งไว้มันก็จะเข้าฝักเข้าเมล็ด อาหารทั้งหมดก็จะถูกส่งมาเลี้ยงที่เมล็ดนะคะ เพราะนั้นหมดดอกแล้วก็ตัด ดอกแห้งดอกเหี่ยวทิ้ง ตัดแล้วก็ปล่อยปล่อยต้นทิ้งไว้จนกว่าใบจะเหลืองนะคะ ให้เขาสร้างอาหารไปเลี้ยงที่หัว อันนี้สำหรับพืชหัวนะ เมืองไทยเราเอาไปใช้ได้นะ เวลาเขาหมดดอกปุ๊บอย่าเพิ่งตัดเขาทิ้งทันทีนะคะ ปล่อยให้เขา เอาอาหารไปเลี้ยงที่หัวก่อน อันนี้เหมือนไฮเดรนเจียเลื้อยแต่ว่าน่าจะเป็นไวเบอร์นัมมากกว่า เขาจะหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ นี่ค่ะ สวนหย่อม อันนี้สวอนแลนด์หมู่บ้านที่อยู่นะคะ โอ้ พุ่มนี้สดชื่นจังเลย สีนอกกล้องเป็นเหลืองอ่อนสวยๆนะคะ เหลืองสด ทิวลิปตรงนั้นสวย ไอริส ยังไม่ออกดอกนะคะ อีกไม่นาน อันนี้ Foxglove เดี๋ยวก็คงจะมีดอก นี่ค่ะ สวนหย่อมกลางหมู่บ้านที่คุณตาบอกว่า จะเอาอาเซเลียมาลง <laughs> ไม่เห็นอาเซเลียสักต้นนะคะ อาเซเลียที่ป้าบริจาคให้หมู่บ้านนะคะ คุณลุงน่าจะเอาไปปลูกบ้านตัวเองหมดแล้ว เป็นสิบ เป็นสิบกระถางนะคะ เอาให้มานะ เอเซอร์สีนี้สวยมาก เอเซอร์หรือเมเปิลนะคะ ฝรั่งส่วนใหญ่จะเรียกเอเซอร์กันนะ เจ้าดอกนี้ป้ามีเยอะเลยในสวนนะคะ แต่ว่า ตัดทิ้งนะคะ มันลามเป็นวัชพืชเลยค่ะ มันเยอะเกินไป ไอริสนะคะ ไอริสดอกกำลังมานะ เดี๋ยวดูสิ นะคะ ดอกกำลังมาเลย นี่ อันนี้ อันนี้สวยมากเลยอ่ะ มันเหมือนที่ ต้นที่เมืองไทยไหมคะ เนี่ยชอบ ยอดอ่อนก็เป็นสีนี้นะคะ ดูกิ่งนี้สิออกมาใหม่ แดงแจ๊ดเลยค่ะ อู้สวยมาก ดูฝั่งนี้ อันนี้โคลัมไบกำลังจะมานะคะ โคลัมไบที่สวนก็กำลังจะบานแล้ว อันนี้เดินมาหาหมอนะคะ ก็เลยพาชม โฟไซเซีย ช่วงที่ออกดอกนี่คือไม่มีใบเลยนะคะ เหลืองทั้งต้นเลย อันนี้ชำง่ายนะคะ ชำง่ายมากถึงมากที่สุด หักกิ่งเสียบเสียบเสียบติดหมดเลยค่ะ กิ่งอ่อนกิ่งแก่เสียบติดหมดเลยนะคะ โฟไซเซีย อันนี้บลูเบล บลูเบล ส่วนน้องพุ่มเหลืองๆนี่เคยมีในสวนนะคะ แต่ว่าตัดทิ้งไปสวยมากๆเหมือนกัน ไม่รู้ชื่อนะคะ แต่ว่ามีวิดีโออันอื่นทำถ่ายทำไว้อยู่ เดี๋ยวเอาไว้ จะทำวิดีโอให้ดู อันนี้วิวหมู่บ้านค่ะ นี่วิวสระน้ำกลางหมู่บ้าน ที่ได้ชื่อว่าสวอนแลนด์ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันมีหงส์เยอะ มีหงส์อยู่เยอะนะคะ ที่บ่อนี้นะ ในสมัยก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มีคนมาทำลาย ทำร้าย เด็กวัยรุ่นเอาหินเขวี้ยงบ้างอะไรบ้างนะคะ สุดท้ายหงส์ก็ บินหนีไปจากบ่อนี้ เพราะว่าความเจริญเข้ามา ก็เหลือแต่ชื่อไว้ว่าสวอนแลนด์นะคะ เนี่ย ทุกวันนี้หมู่บ้านก็เจริญขึ้น เจริญขึ้น เจริญขึ้น จน เราอยากจะออกไปแล้วค่ะ ก็จะกลับเมืองไทยแล้ว มาถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็เอามาแบ่งให้เพื่อนๆได้ชมด้วย โอเค สวยงามไหมคะ เดี๋ยวเอาไว้จะพาไปชมที่สวยๆงามๆอีกนะคะ รอติดตามนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ไปหาหมอก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ